ก็วันนี้มีประเด็นดราม่ากับเว็บกองสลาก .com นะครับโอกาสดีเลยครับที่เราจะได้มานั่งเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะครับเกิดมาเป็นชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าจะอยู่ๆจะเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้นะครับเรื่องแรกนะครับเกิดอะไรขึ้นเรื่องก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างนี้เมื่อวานนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกข่าวมาว่าจะขายลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตัง80 บาทโดยไม่เก็บเพิ่มเรื่องมันเริ่มตอนประมาณช่วงเช้านะครับสัก9 โมง มีเพจหนึ่งนะครับไปเขียนข่าวแอดมินที่ลงข่าวน่าจะสับสนกับเรื่องข่าวก็เลยไปเขียนข่าวว่าเว็บกองสลาก .com ของผมเป็นเว็บสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคือมันเกิดจากการไม่กรองแล้วก็ไม่เช็คให้ทุกอย่างมันดีก่อนผู้ใช้งานในเพจนั้นเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เห็นเขียนว่ามันเป็นของสำนักงานเขาก็เลยเข้ามาเล่นเลยว่าทำไมเราถึงขาย80บวกค่าบริการ20ไม่เห็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาตรงไหนเลยอันนั้นคือประเด็นที่1พอประเด็นที่1เริ่มจบไปเริ่มมีคนมาชี้แจงว่าเว็บกองสลาก .com คือเว็บของเอกชนนะไม่ใช่เว็บของรัฐบาลทำนะครับก็มีเกิดประเด็นที่2ว่าทำไมเราถึงใช้ชื่อกองสลากแล้วก็มีการแชร์ไปตามเพจใหญ่ต่างๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายก็มีคนไปถามกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ได้คำตอบกันมานะครับ โอเคครับประเด็นแรกครับคำถามเป็นของรัฐบาลหรือของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่านะครับหน้าเว็บไซต์ผมนะครับไม่ว่าจะเว็บไซต์กองสลาก .com หรือเว็บลอตเตอรี่ออนไลน์ .com เราเขียนชัดเจนเราเขียนแน่นอนแล้วเราชี้แจงชัดเจนว่าเราคือใครทำอะไรอยู่ที่ไหนเราเป็นบริษัทเอกชนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเอกสารอันนี้คือเอกสารของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับใบจดทะเบียนบริษัทนะครับใบจดทะเบียนบริษัทใบที่2อันนี้เป็นใบของ DBD นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราได้รับการรับรองของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้คือเอกสารที่บ่งบอกในหน้าเว็บก็มีนะครับที่บ่งบอกว่าเราเป็นบริษัทจำกัดนะครับไม่ใช่รัฐบาลนะครับและอันนี้คือใบภพ20ใบทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเราเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามกฎหมายถูกต้องทุกประการนะครับอันนี้คือตัวตนของเรานะครับผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับ มีที่อยู่ชัดเจนนะครับประเด็นต่อไปทำไมตั้งชื่อว่ากองสลาก .com ต้องท้าความไปถึงอาชีพผมผมทำการตลาดทางอินเทอร์เน็ตแล้วผมเห็นช่องทางทางนี้มันน่าจะเป็นช่องทางหนึ่งของการขายลอตเตอรี่ได้ผมก็เลยจะทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วผมไปเจอคำคำหนึ่งซึ่งยังไม่มีคนจดโดเมนนะครับชื่อว่ากองสลาก .com กองสลาก .com คือคำเรียกที่ชาวบ้าน นักข่าวหรือใครก็ตามที่เรียกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกองสลากไม่ใช่คำที่เอามาใช้เรียกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะครับคำว่ากองสลากไม่มีความหมายนะครับความหมายจะแยกกันระหว่างคำว่ากองกับสลากนะครับมันคือการเล่นคำของภาษาไทยแล้วผมมองว่ามันเป็นโอกาสทางการตลาดซึ่งไม่ผิดกฎหมายและไม่ได้จงใจให้เข้าใจว่าเป็นสำนักงานสลากกินแบ่ง เป็นคำที่ชูชัดออกมาว่า เราขายลอตเตอรี่สิ่งที่ผมต้องการให้ลูกค้าเข้าใจคือเราขายลอตเตอรี่นะครับผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าผมไม่ใช่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลใดๆทั้งสิ้นส่วนการตั้งชื่อว่ากองสลากเพราะกองสลากเป็นคำที่คนได้ยินแล้วติดหูพูดถึงกองสลากแล้วนึกถึงสำนักงานสลากเลยทำไมถึงมาทำลอตเตอรี่ออนไลน์เห็นโอกาสทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับเริ่มจากโควิดคนเริ่มไปกันน้อยลงลอตเตอรี่หยุดขายถึง 3-4 งวด ลอตเตอรี่ไม่มีขายข้างทางคนไม่สามารถขายลอตเตอรี่ได้แต่ผมไป research ตลาดมาว่าตลาดนี้มันมีมูลค่าอยู่พอสมควรและทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นโลกออนไลน์หมดแล้วแล้วก็สามารถตอบโจทย์ช่วยเหลือ ลูกค้าที่ต้องการจะซื้อต้องการจะหาเลขเยอะๆได้นะครับคำถามต่อไปครับค่าบริการ20 บาทเป็นค่าอะไรบ้างผมบอกตรงๆนะครับว่าตอนนี้เรายังมีระบบตัวแทนอยู่20 บาทที่ได้มาจะแบ่งเป็นภาษี1บาท40 ตังค์ก็คือ 7% และถ้าขายลอตเตอรี่ให้ผมจะได้10 บาทและยังมีที่ได้อีก1บาท50คืออีกส่วนหนึ่งเบ็ดเสร็จตอนนี้ผมโดนไปแล้ว15 บาทยังไม่รวมค่าบริการในการขึ้นค่าจัดเก็บค่าใช้งานระบบค่าซอฟต์แวร์ที่ผมเช่ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมี cost และมีต้นทุนหมดการที่คุณมา search เลขง่ายๆมันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยที่มันไม่มีต้นทุนแต่จริงๆแล้วต้นทุนมันคือต้นทุนของค่าการตลาดหรือระบบนายหน้าที่ผมคิดขึ้นมาเพื่อที่อยากจะให้คนไทยที่ลำบากอยู่ในช่วงโควิดมีรายได้ขึ้นมาด้วยตอนนี้ถ้าใครขายลอตเตอรี่ให้ผมจะได้ส่วนแบ่งใบละ10 บาทโดยไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่คุณโปรโมทคุณจะได้ใบละ10 บาทเรามีตัวแทนอยู่หลายร้อยคนที่เขาได้เงินจริงมาแล้วและตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นส่วนของเงิน20 บาทผมพูดตรงๆว่าหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วลอตเตอรี่ใบหนึ่งผมได้อยู่ 2-3 บาทเอาเป็นว่า20 บาทกลายเป็นภาระสำหรับผมมากกว่ามีการลงข่าวหลายเพจดังทั้งเพจโปรโมชั่นเพจข่าวหลายสิบเพจเป็นแผนโฆษณาการตลาดหรือเปล่าผมบอกตรงๆตรงนี้นะครับว่าตอนแรกที่ผมเห็นผมตกใจเหมือนกันตกใจมากที่เพจใหญ่เอาไปทำข่าวและตกใจมากกว่าที่เขาประกาศว่าเราขาย80 บาทผมไม่ได้มีแผนการตลาดใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้จ้างเขาโปรโมทไม่ได้อะไรทั้งสิ้นอันไหนที่จ้างก็คือจ้างแต่อันนี้ไม่ได้จ้างนะครับถ้าเป็นไปได้ผมจะจ้างให้เขาไม่เขียนครับถ้าข้อมูลมันถูกอย่าเขียนเขียนได้เลยครับแต่วันนี้ข้อมูลที่เพจแรกมันผิดครับโอเคนะครับเรา confirm นะครับว่าเราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆให้เพจใดทั้งสิ้นในตอนนี้นะครับคำถามต่อไปครับหลายคนบอกว่าเป็นการไปแย่งอาชีพคนขายแผงคนพิการทางกองสลากคิดอย่างไร ถ้าจะพูดถึงข้อเท็จจริงเลยอะลอตเตอรี่แม่ค้าที่เดินขายข้างทางทุกวันเนี่ยนะครับเขารับมาเนี่ยมากกว่า80 บาทอยู่แล้วแล้วเขาจะต้องสต็อกของขายไม่หมดขาดทุนคนพิการอะไรต่างๆนานาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ขายแม่ค้าขายหวยที่เราเห็นทั่วไปข้างถนนเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาทเท่านั้นเองและยังมีความเสี่ยงในการขายลอตเตอรี่ไม่หมดด้วยตอนที่ผมทำผมคิดถึงจุดนี้อยู่แล้วครับผมคิดจุดนี้ตั้งแต่แรกว่าผมจะทำยังไงดีและผมเป็นนักการตลาดทางอินเทอร์เน็ตมาก่อนผมเข้าใจโมเดลหาเงินโมเดลหนึ่งที่เรียกว่า Affiliate คือการทำให้ใครก็ได้สามารถช่วยเราขายของโดยไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีภาระระบบไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นมันก็เลยกลายเป็นว่าผมอยากจะไปช่วยคนที่เขาจะต้องไปลงทุนซื้อลอตเตอรี่ราคาแพงกว่า90 บาทแล้วมาขายทั้งที่รู้ว่าผิดกฎหมายแต่จำเป็นต้องทำผมอยากจะช่วยคนพวกนั้นอยู่แล้วแผนต่อไปของผมผมมีแผนที่จะทำแท็บเล็ตและไปคุยกับแม่ค้าขายหวยว่าให้แม่ค้าขายหวยหรือพ่อค้าขายหวยเนี่ยเอาของผมไปคู่กับของสำนักงานสลากเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปซื้อสลากต้นทุนแพงๆและเสี่ยงขาดทุนแต่ยังคงได้กำไรใบละ10 บาทอยู่โดยไม่ต้องลงทุนนะครับผมอยากจะส่งต่อโอกาสจากความสามารถที่ผมมีมากกว่านะครับเอาลอตเตอรี่มาจากไหนนะครับผมไปซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดสนามบินน้ำนะครับผมใช้วิธีเดียวกับแม่ค้าที่เดินอยู่ข้างถนนเลยครับทำไมถึงได้มาในจำนวนเยอะถ้าคุณมีต้นทุนแล้วก็มีลูกน้องมีคนไปเฝ้าคุณสามารถหาลอตเตอรี่ในจำนวนที่เยอะแต่สำหรับผมก็ยังไม่ได้เยอะมากผมขอพูดตรงนี้นะครับว่าผมก็ยังไม่ได้มาเยอะมากผมได้มาจำนวนหนึ่งพอที่จะจำหน่ายและมีเลข มากกว่าแผงทั่วๆไปเท่านั้นเองทำไมถึงเปลี่ยนมาขาย 80 เน็ตได้ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหา ผมปรึกษาทนายและปรึกษาฝ่ายกฎหมายแล้ว ผมมีระบบมีแพลตฟอร์ม มีอะไรที่มันเป็นต้นทุนขึ้นมา ผมเลยคิดว่าผมสามารถคิดค่าบริการใช้ระบบได้ คิดว่าค่าบริการขึ้นเงินแทนได้ คิดว่าค่าบริการอะไรหลายๆอย่างแทนได้ แต่สุดท้ายแล้วมันทำไม่ได้ ผมจำเป็นจะต้องตัดสินใจบางอย่าง ผมเลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนกลับมาขาย 80 บาท ด้วยใช้วิธีขายได้เท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะครับ เหลือกำไร 1 บาท 2 บาท พอให้ออฟฟิศอยู่ผมก็เอา ขอให้ออฟฟิศผมเดินต่อไปได้ เพราะผมไม่สามารถปิดออฟฟิศตอนนี้ได้ ผมมีทีมงานที่ต้องดูแล ผมมีเงินลงทุนที่เสียไป นะครับสำหรับหลายคนที่ขอการโอนเงินคืนสำหรับคนที่ทำการสั่งซื้อไปแล้วจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ทำการสั่งซื้อไปแล้ว 20 บาทนะครับสำหรับ 20 บาท เราคิดค่าบริการมาก่อนที่จะประกาศนะครับพอหลังจากประกาศเราจะไม่คิดค่าบริการแล้ว เพราะว่าผมไม่สามารถโอนเงินคืนให้ทุกคนได้ แต่หลังจากนี้ผมขอ ไม่คิดค่าบริการ ต่อไปครับจะขายราคาเน็ต 80 บาทตลอดไป หรือจะปรับเปลี่ยนอะไรอีกไหม ผมอยากจะปรึกษาหรือว่าหารือข้อกฎหมายกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือ คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้ถ้าเป็นไปได้ ว่าเมื่อมันมีแพลตฟอร์มอย่างนี้ ผมจะสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าอาจจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะฉะนั้นผมจะพยายามขาย 80 บาทให้ได้มากที่สุด และนานที่สุด จนกว่าผมจะแบกไม่ไหว หรือจะไม่มีลอตเตอรี่ให้ผมขาย เข้าหน้าเว็บขาย 80 บาท ไม่มีค่าบริการบริษัท กับตัวแทนจำหน่ายเอากำไรจากไหนนะครับ ผมหาลอตเตอรี่เนี่ยตอนนี้ผมหาได้ประมาณ 76 78 ถ้าไม่ถึง 80 บาท ผมก็ยังพอมีกำไรเล็กๆน้อยๆพอให้ลูกน้องแล้วก็ตัวเองแล้วก็บริษัทอยู่รอด เอาเป็นว่าผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ผมสร้างขึ้นมา ผมคิดโปรเจกต์ขึ้นมา ผมเหนื่อยมา ผมสร้างบริษัทนี้มา ผมไม่อยากปิดบริษัทไปง่ายๆ ผมก็จะลองสู้ดูครับ ก็ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ไหว ก็ขอยอมแพ้ครับ บริษัทมีสิทธิ์ยกเลิกตัวแทนไหม สามารถขาย 80 บาทได้ตลอดหรือเปล่า ผมต้องขออภัยตัวแทนอย่างมาก ที่ผมจะต้องยกเลิกระบบตัวแทนออกไป เพราะผมไม่สามารถแบกค่าใช้จ่าย 10 บาทต่อใบ โดยที่ผมไม่มีกำไร ผมอยู่ไม่ได้ครับ เราไม่สามารถทำระบบตัวแทนอยู่ได้ แต่งวดนี้นะครับ งวดนี้ หลังจากนี้ไปจนวันหวยออกถ้าตัวแทนยังขายได้ผมยังไม่ปิดระบบถ้าคุณยังขายอยู่คุณยังได้กำไร10 บาทเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าลอตเตอรี่ผมได้แค่70 บาทนะครับแต่ผมจะพยายามแบกไว้เพราะผมรับปากตัวแทนแล้วว่าผมให้คุณมาช่วยผมขายแล้วผมจะให้ค่าคอมมิชชั่นคุณ10 บาทผมเป็นคนรักษาคำพูดและผมจะทำให้ได้นะครับผมยืนยันว่างวดนี้ยังจะมีระบบตัวแทนแบบเดิมอยู่สำหรับงวดหน้าผมน่าจะยกเลิกระบบตัวแทนและ ตั้งใจขาย80 บาทตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศออกมานี่น่าจะเป็นเคสแรกที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแก้ปัญหาหวยแพงได้ นะครับ ยกเลิกค่าธรรมเนียมจะลุยธุรกิจต่อยังไงยากเหมือนกันครับยากเหมือนกันแต่ว่าผมมีทีมงานอยู่ประมาณนึงแล้วผมก็ทำเพจทำ Facebook ทำอะไรของผมแล้วพอค่าการตลาดมันหายไปผมก็จะมีลูกน้องอยู่ประมาณสัก10 กว่าคนมันสามารถรันโปรเจกต์นี้ต่อไปได้อาจจะกำไรน้อยหน่อยยังไงก็ขอลองยังขอสู้มันเป็นบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาผมขอสู้ต่อไปครับมีอีกเรื่องนึงนะครับอีกเรื่องนึงเรื่องชื่อเว็บไซต์กองสลาก .com นะครับกองสลาก .com เนี่ยถ้ามันทำให้สับสนแล้วทางสำนักงานหรือทางรัฐบาลทำหนังสือชี้แจงหรือเข้ามาหารือกับผมผมยินดีที่จะเปิดรับความคิดเห็นนะครับลอตเตอรี่ผม80ทุกใบชุด5ใบก็80ชุด10ใบก็80เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นครั้งแรกครับชุด5ใบขาย400บาท ทำไมเพจอื่นถึงขายได้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเพจอื่นถึงขายได้มันอาจจะยังไม่มีดราม่าให้คนอื่นเห็นนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากยืนยันอย่างข่าวที่ว่ามีหวยเงาอะไรอย่างเงี้ยผมยืนยันว่าผม ไม่ได้มีหวยเงาและ ลอตเตอรี่ของผมเป็นใบจริงทุกใบเมื่อกี้ผมเพิ่งสแกนไลฟ์นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูล็อกเกอร์หรือว่าตู้เซฟที่ผมเก็บลอตเตอรี่และกองสลาก .com เรามีนโยบายเก็บลอตเตอรี่เก่าไว้1ปีเจ้าหน้าที่ของรัฐและลูกค้าสามารถเข้ามาดูลอตเตอรี่ที่เราเก็บไว้ทุกใบได้ยกเว้นใบที่ถูกรางวัลใบที่ถูกรางวัลผมจำเป็นต้องเอาไปขึ้นเพราะผมจ่ายเงินให้ลูกค้าไปแล้วนะครับทำไมที่สนามบินน้ำถึงมีราคาต่ำกว่า80 บาทได้ผมยืนยันว่ามีแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้สิ่งที่ผมห่วงความรู้สึกที่สุดน่าจะเป็นตัวแทนขายของผมมีหลายคนที่หารายได้หลักหมื่นนะครับ แล้วอยู่ๆเราปิดระบบตัวแทนเมื่อกฎหมายเขาบอกว่าผมไม่สามารถคิดค่าบริการค่าใช้ระบบได้ผมคงไม่ดื้อผมพูดตรงๆว่าวันนี้ผมเสี่ยงมากถ้าผมยืนยันขาย80 บาทแล้วตัวแทนทิ้งผมไปหมดแล้วผมขายต่อไปไม่ได้บริษัทไม่สามารถ cover ค่าใช้จ่ายได้ ผมก็ต้องปิดบริษัท ผมก็วัดดวงกับตรงนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้าเราและจะเป็นลูกค้าเราต่อไปในอนาคต ถ้าถูกรางวัลหักเปอร์เซ็นต์ไหมครับ ยังเหมือนเดิมครับกองสลาก .com นะครับ ถ้าคุณถูกรางวัลเราจ่ายเต็มจำนวนนะครับ เราจ่ายเต็มจำนวนถูก2ตัวได้ 2,000 ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ ผมก็โดนหักแต่ผมเสียภาษีให้ลูกค้า เพราะผมมองว่ามันเป็นค่าการตลาดครับ ให้เว็บผมมีข้อดีแตกต่างจากที่อื่น มันก็เหมือนการทำธุรกิจทั่วไปนั่นแหละครับ ผมไม่รู้จักสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เคยไปเลยครับแต่จะไปวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ผมถ้ามีโอกาสผมจะไลฟ์สดตอนที่ผมเอาลอตเตอรี่ใบจริงที่ถูกรางวัลไปขึ้นรางวัลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลอตเตอรี่เราไม่ใช่ของจริงเรามันจะไม่สามารถเอาลอตเตอรี่แท้ๆไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากได้นะครับ ลดค่าตัวแทนแล้วไม่ต้องยกเลิกได้ไหม ผมพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมสามารถทำได้ผมก็จะทำนะครับ แต่ตอนนี้ผมคงยังไม่สามารถรับปากได้ครับ ถ้า 80 ไม่ไหวก็ขาย 90 ก็ได้นี่คะ 90 เราก็ยังผิดกฎหมายอยู่ครับ ตอนนี้ผมบอกตรงๆว่าผมรอติดต่อจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาดำเนินคดีกับสิ่งที่ผมผิดพลาดไปว่างั้นเถอะ ผมรอเขามาดำเนินคดีผมอยู่นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าผมยังโดนดำเนินคดีไปแล้วแล้วผมยังคงทำเหมือนเดิม ผมก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเรามีลูกค้าเห็นใจเราแล้วเราอยู่ได้ แล้วเราทำอะไรให้มันชัดเจน บางครั้งผมอาจจะมีโอกาสได้โควต้าลอตเตอรี่ที่ถูกต้อง และราคาเหมาะสมมาจำหน่าย ในราคาที่สามารถควบคุมราคาให้ลูกค้าทุกคนได้ซื้อในราคา 80 บาทนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมยืนยันอีกครั้งว่าเว็บกองสลาก .com ไม่ใช่ไม่มีความเกี่ยวข้อง และไม่รู้จักกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราเป็นเพียงผู้ซื้อลอตเตอรี่มา และนำมาอัปโหลดขึ้นระบบขายแบบออนไลน์ และเราจ่ายรางวัลให้ลูกค้าก่อน โดยเรานำลอตเตอรี่ใบจริงไปขึ้นรางวัลให้ลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับลอตเตอรี่เรามีใบจริง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผมไม่จ่าย เพราะผมไม่ได้จ่ายเองนะครับลอตเตอรี่ออนไลน์จ่ายโดยรัฐบาล สโลแกนนี้เป็นของจริงนะครับ เงินที่จ่ายพวกท่านเป็นเงินรัฐบาลนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย 100% ครับ ออฟฟิศอยู่เอกมัยนะครับ สุขุมวิท 63 ตึก SSP Tower ชั้น 21 ขึ้นมาแล้วมองทางขวามือเจอเลยครับ สามารถพามาตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับ ยังยืนยันว่าลอตเตอรี่ทุกใบเราเก็บไว้ย้อนหลัง 1 ปี ทุกท่านสามารถเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะครับ ขึ้นเงินที่สำนักงานได้เลยไหมครับถ้าถูกรางวัลกับผมนะครับโอนเงินให้ทันทีครับไม่ต้องมาขึ้นครับแต่ถ้าสมมุติว่าไปถูกมาจากที่อื่นสามารถมาขึ้นที่สำนักงานได้เลยครับเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูออฟฟิศนะครับแล้วก็ที่เก็บลอตเตอรี่ว่าเราเก็บลอตเตอรี่จริงไหมออฟฟิศเราเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันครับผมจะพาดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับพอคุณเปิดเข้ามานะครับคุณจะเจอเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับอันนี้คือหน้าออฟฟิศเราเลยตรงกองสลาก .com ตรงนี้เป็นที่สำหรับคนมาขึ้นเงินรางวัลเราสามารถมาขึ้นเงินรางวัลกับเราได้นะครับซื้อที่อื่นก็ขึ้นเงินรางวัลกับเราได้นะครับเราไม่หักเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้องๆที่นั่งทำงานนะครับน้องทีม support เรา support ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมีคำถามอะไรถามเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ห้องเก็บลอตเตอรี่นะครับเรามี ล็อก2ชั้นนะครับชั้นแรกเป็น finger นะครับแล้วชั้น2เนี่ยเป็น นี่คือลอตเตอรี่ที่เราเก็บไว้นะครับ ไม่โดยปกติหลังจากเราเปิดแล้วเราจะปิดเราจะเปลี่ยนรหัสทุกครั้งครับนี่ครับนี่เป็นงวดล่าสุดนะครับ16 มีนาคมนะครับ16 มีนาคม 2564 นะครับสแกนเสร็จนำเข้าตู้เซฟทันทีไม่มีการนำไปขายต่อไม่มีวนนะครับเราไม่มีลอตเตอรี่เงานะครับของเราไม่วนนะครับถ้าผมทุจริต หรือว่า ใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมจะโดน จับคนแรกเลยครับก็เหน็ดเหนื่อยไปอีกวันครับกับปัญหาเพจเขียนกล่าวผิด
มีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน
มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปนิดนึงคิดว่าเราเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า ไอ้สิ่งที่ผมทำอยู่บางทีมันไม่ได้ ก็ทำให้เราเปลี่ยนก็ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรต่อไปเหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกันแล้วก็จะเป็นลูกค้าของกองสลาก .com ต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ